เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเป็นนักร้องกันนะจ๊ะเกมนี้ก็ดังมากๆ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 มากแล้วนะคะแต่ว่าพี่ไม่เคยเล่นสักที เราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะจ๊ะฉันกำลังจะจีบร้องเพลง ไม่ใช่ดิฉันกำลังร้องเพลงจีบสาวคนนี้อยู่นะฮะโอเค เปิ๊บ เปิ๊บอ๋ออันนี้เราไม่ต้องกดก็ได้ใช่ไหมทุกคน ไม่น่าจะใช่ตัวอักษรของพี่หรอกนะอันนี้เคไอตัวที่เป็นสีสีนี่น่าจะเป็นตัวอักษรของพี่นะคะ โอ้โหยังง่ายอยู่นะบอกเลย ด่านนี้ด่านแรกเลย ก็เป็นการร้องเพลงจีบสาวที่ง่ายมากๆเลย โอ้โห อะไรขนาดนั้นน่ะปึ๊บตกลงมาแล้ว ป้าบีโบ ป้าบีโบ ป้าบีโบป้าบีโบป้าบีโบ As a whole, as a whole, as a real growth small บีโบตุ๊ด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 โอ้โห ร้องเพลงอะไรกูวะเนี่ยโอ้โหร้องเพลงอะไรนี่มาโอ้เริ่มไวขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้าเริ่มไวขึ้นแล้ว แต่ว่าน่าจะไม่ยากขนาดนั้นหรอกโอเคมาปุ๊บกดตัวนี้กดค้างหน่อย เรียบร้อยด่านแรกคือง่ายมากๆเลย ไปเราจะต้องมาเจอกับปีศาจแวมไพร์นะคะผมนี่มาเรามาลุยกันเลยดีกว่าเฮ้ยอย่าคิดว่าแกจะได้น้องเจนนี่ของฉันไปง่ายๆนะจ๊ะบอกไว้เลยนี่ แกจะต้องผ่านข้ามศพของฉันไปก่อนนะจ๊ะดูเหมือนว่าจะเริ่มไวขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะจ๊ะเกมนี้โอ้โหมาจ้ามาจ้าซอมบี้อะไร เอ้ยไม่ใช่ดิแกเป็นแวมไพร์หรือเปล่าหน้าตาเหมือนเป็นแวมไพร์นะจ๊ะนี่น้องเจนนี่เราก็ยกหัวไปยกหัวมาแบบไม่สนใจปล่อยใจสนุกสนุกนะจ๊ะก็จังหวะนี้เราเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยนี่โอ้โหเพลงง่ายเกินไปไหมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บขอเพลงที่มันยากกว่านี้หน่อยพี่ชาย ฟึบฟึบมาครับผมนี่กดค้าง ง่ายอยู่นะ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลย นี่เชิบโอ้โหโอ้โห ตัวเมื่อกี้กดไม่สุด ปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงงงอะดิงงอะดิปีศาจนี่ฟึบได้ละนี่คะแนนอยู่ที่15,000โอ้กดค้างไปเลยคะแนนพุ่งกระฉูดนะจ๊ะจังหวะนี้เชิบเชิบไม่ได้ยากขนาดนั้น เดี๋ยวรู้เลยไมค์ทองคำนะจ๊ะบอกว่าเลย ฉันเป็นแชมป์ไมค์ทองคำระดับโลกเลยนะ ที่คุณพ่อคุณแม่ชอบเปิดดูตอนเย็นนะเบื่อจริงๆเลยรำคาญด้วยจะตอนกลางวันเสียงนะขู่มาเปิบเปิบโอเคกดค้างจ้า เรียบร้อยโอ้โหคะแนน23,000มาเรามาเจอกับเพลงใหม่เลย เราจะเอาให้ได้3ดาวนะคะทุกคน Let's go มาเริ่มร้องก่อน โอ้โห มาจ้า ขอยากกว่านี้ได้ไหมอะพี่ชาย ขอยากกว่านี้หน่อยปึ๊บปึ๊บนี่ บอกเลย ฉันเป็นแชมป์ไมค์ทองคำนะ บอกเลยนะปึ๊บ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 นี่ ง่ายเกินปุยมุยอะชึกอะเชิบนี่ เรียบร้อย ตกมาทับ นี่นี่นี่ ได้แล้ว เชิบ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  งงอะดิป้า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 เพลงห่าหรือว่าป้าป้าป้า <laughs> เพลงห่าเลยวะเนี่ย เติร์ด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 กดค้าง พี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าน้องๆจะได้ยินเสียงเพลงเกมหรือเปล่าเพราะว่าพี่เบาเพลงไงรอบแรกกับพี่อัดไปแล้วทีเนี้ยเสียงเพลงในเกมมามันดังกว่าเสียงพี่ หรือว่าน้องๆอาจอยากจะฟังเสียงเกมมากกว่า บางคนอาจจะคิดว่าเสียงพี่น่ารำคาญมากเลยครับ ไม่ได้อยากได้ยินเสียงเลย ก็ได้ยินเสียงพี่ไปเถอะทนไปนะจ๊ะจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้โหปึ๊บนี่เรียบร้อยฟึบโอเค โอ้คะแนนจะ30,000แล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอึ๊บนี่นี่นี่กดค้างครับผมนี่เรียบร้อย ชึบชึบโอ้โห ง่ายมาก ง่ายมากบอกเลย แต่ว่าตอนเนี้ยลูกตาของพี่เนี่ยหมุนเป็นเลข8แล้วนะ กดค้างโอเค อยู่กับอีปีศาจแวมไพร์ Devil นี่ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนคนร้องเลย แต่ว่าเป็นเพลงใหม่นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าน้องๆได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่านะคะ เป็นเจ้าปีศาจนะคะที่ร้องก่อน โอเคมาต่อไปเราเฮ้ยไวขึ้นว่ะไวขึ้นว่ะเพลงเริ่มไวขึ้น แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะจ๊ะคุณผู้ชมปึ๊บนี่จ้ะนี่จ้ะเชิบนี่เป็นไงงงอะดิ ร้องได้ทุกคีย์เลย บอกเลยเราเป็น นักร้องไมค์ทองคำนะจ๊ะ นี่มากดเอิบนี่เรียบร้อย เรามาประชันเสียงกันหน่อยดีกว่า โอ้โห บอกเลย สู้พี่ไม่ได้หรอกนะฮะ นี่ โอ้ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ แต่ว่าจังหวะนี้พี่ขอร้องตามเลยละกัน ไร่รำร้องเพลงปึ๊บนี่ ถ้าเต้นได้เต้นไปแล้วนะเนี่ยน้องเจนนี่เต้นหน่อย ยกหัวทั้งเกมเลยอ่ะทำไมไม่เต้นบ้าง ไม่เต้นท่าอื่นบ้างไม่เข้าใจนี่ พี่ร้องเพลงหลายเพลงแล้วนะทำไมเห็นน้องเจนนี่ เต้นท่าอื่นเลย ยกหัวไปยกหัวมาอยู่นั่นแหละ เซิร์ฟเซิร์ฟน้องเจนนี่ของเราอาจจะเป็นผู้หญิงที่ขี้อายนะคะเลย ไม่ค่อยเต้นนะฮะ ทำไมตัวอักษรคู่ต่อสู้มันเยอะจังวะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องออมมือให้ก็ได้ โอ้โห นี่ เราขอตัวอักษรเยอะๆหน่อย พี่คิดว่าในท้ายเกมอาจจะยากกว่านี้นะ พี่คิดว่านะ โอเคมาเฟิบโอ้ มาแล้วมาแล้วเฟิบโอเค เติร์ดเติร์ดเติร์ดนี่เรียบร้อย โอ้โห จบแล้ว เอ้า ได้2 ดาวไปก่ออะไรวะเราก็ไม่ได้เล่นกากนะ เอาละนะคะ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเล่นไม่ได้ โอเค เอาเล่นไม่ได้สงสัยไม่มีเน็ตนะคะ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาทำ EP 2 นะ ถ้าใครอยากให้พี่เล่น EP 2 ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ